เอาปลานิล เนน มานั่งทำอะไรมานอนทำอะไร ไหนว่ามาส่องนกไง เอ๊ะเธอส่องนกหรือเธอนอนตากอากาศเนี่ย โอ้โหเธอนี่มันจริงๆเลยนะปานิล คุณคะ คุณจะสบายอะไรขนาดนี้คะคุณนอนส่องนั่งส่องแล้วคุณก็หลับส่องอะไรแบบนี้แล้วเธอจะเห็นแม่นกอ่ะ เธอจะได้เห็นนกไหมถ้ามานอนอย่างนี้เธอจะได้เห็นนกไหม เข้าใจแล้วว่าทำไม ถึงลงพุงทำไมถึงลงพุงเนี่ยก็เพราะว่าทำตัวนั่นไง นั่นไง ขี้เกียจไงขี้เกียจตัวเป็นขนไงนี่ขี้เกียจตัวเป็นขนไงเนี่ยมันเป็นแบบนี้ขี้เกียจตัวเป็นขนเนี่ยมันคือคนนี้เลยนั่นไงนั่นไง จะได้เรื่องไหม ใช้อะไรบ้าง ให้มาดูนกให้มาส่องนกไม่ใช่ให้มานอน ใช้ได้ที่ไหนเนี่ย แย่แย่แย่ เนี่ยแล้วดู เนี่ยแล้วดู มันจะสบายมากมายไหมดู ดูมันจะสบายมากมายไหม เนี่ยเอาอีกเนี่ย แล้วเธอจะออกมาทำไมถ้าเธอจะออกมานอนอย่างนี้เธอก็นอนในบ้านไม่ดีกว่าเหรอเธอจะออกมาทำไมคะคุณ ขอถามหน่อยคุณจะออกมาทำไมคะ ในบ้านมันก็ มีที่นอนสบายกว่านี้ไหมเนี่ยคุณจะมานอนทำไมตรงเนี้ยคุณจะมานอนทำไมถามจริง เอาที่สบายใจเลยนะคะ เอาที่สบายใจเลยนะคะคุณปานิล แค่นี้แหละบาย